สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องมหาศึกเทพชนเทพในตอนที่ สิบแปด ครับชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้มีชื่อตอนว่าทำลายขีดจำกัดครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับย้อนจากตอนที่เราเห็นสภาพนาจายับเยินไปแล้วนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะเราก็จะเห็นว่าทางด้านมอริแกนเนี่ยโอ้โหจับนาจานะครับนาจานี่ดิ้นไม่ได้ขยับไม่ได้แล้วครับผมมอริแกนกำหมัดกำลังจะซัดนาจาจ้าโดยระบบของนาจาก็แจ้งเตือนนะครับว่าอันตรายอันตรายอันตรายระดับสูงทางด้านนาจานั้นก็เตรียมตัวที่จะป้องกันด้วยการใช้เกราะเวทมนต์ของเขานั่นแหละครับและแล้วมอริแกนก็โจมตีซัดนาจาอย่างรุนแรงอะไรกันไปครับเดดน็อตเพียงหมัดเดียวของมอริแกนนั้นก็สามารถฉีกสนามประลองได้เป็นเสี่ยงๆแล้วล่ะครับแล้วก็มีคำอธิบายเกี่ยวกับเกราะวิเศษของนาจานะครับว่าเกราะนี้เนี่ยมันคือการจำลองเทคนิคบ่อน้ำสิบทิศของซุนหงอคงครับหนึ่งในวิชาเทพของซุนหงอคงเซียนผู้ยิ่งใหญ่ทัดเทียมสวรรค์นั่นเองแต่ทว่าความสามารถของนาจานั้นสิ่งที่นาจาได้ลอกเลียนแบบมานั่นก็คือการเก็บกักพลังงานที่ถูกโจมตีมารับไว้แล้วก็ปลดปล่อยมันออกไปเมื่อใดก็ได้ตามต้องการแต่นั่นแหละนี่เป็นเพียงแค่ทฤษฎีของพลังนาจาเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วร่างกายของนาจานั้นไม่ได้มีความทนทานเช่นเดียวกับซุนหงอคงเพราะว่าซุนหงอคงนั้นเนี่ยเป็นเทพผู้ไม่อาจทำลายล้างได้เป็นเทพผู้ไม่อาจแตกสลายได้นะทำให้นาจาเมื่อรับการโจมตีอันสุดแสนจะเวอร์วังอลังการของมอริแกนเนี่ยร่างกายของนาจานั้นเมื่อเผชิญกับหมัดอันเรียบง่ายของมอริแกนความสามารถในการรับพลังของนาจานั้นเนี่ยมันก็ถูกบดขยี้พลังของมอริแกนนั้นก็ล้นทะลักชุดเกราะของนาจาออกมาในพริบตาเลยซึ่งเราก็จะเห็นครับว่านาจาเนี่ยมันพยายามต้านการโจมตีของมอริแกนแล้วล่ะครับแต่เอาไม่อยู่นะครับผมผลลัพธ์เลยคือโอ้โหมือมือขาเขอของนาจาเนี่ยเละนะครับผมถูกความรุนแรงของมอริแกนนั้นฉีกกระชากไปหมดครับซึ่งเราก็เห็นด้วยครับว่าการโจมตีของมอริแกนเนี่ยทำเอาเหล่าเทพต่างๆนานาเนี่ยสะดุ้งสะเทือนกันไปตามๆกันครับพวกทางด้านเทพจีนครับก็เฝ้าดูการต่อสู้อยู่ครับพวกเขาก็พูดคุยกันครับว่าโอ้โหเป็นไปไม่ได้นี่มันเป็นพลังของมอริแกนจริงๆเหรอเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากเลยเธอคนนั้นเนี่ยมีพลังมากมายมหาศาลถึงเพียงนี้เลยเหรอเนี่ยนาจากองลงไปกับพื้นนะครับผมมอริแกนก็จิกหัวนาจาขึ้นมาครับแล้วก็พูดจาแบบเย้ยหยันนะครับว่าโอ้ตัวเธอเองเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะว่ายังไงเนี่ยนาจามันก็ต้องแบบเละเทะตุ้มเป๊ะในสภาพนี้นะครับพอด่าเสร็จแล้วเนี่ยมอริแกนก็โยนนาจาทิ้งลงพื้นครับโอ้มอริแกนมันก็เดือดเกินนะมอริแกนเดินหันหลังไปแล้วก็บ่นนะครับว่าโอ้เสียเวลาเปล่าๆนะเนี่ยการต่อสู้กับนาจาเนี่ยยังไม่นับว่าเป็นการ warm up ที่ดีได้เลยเสียด้วยซ้ำไป นะส่วนทางด้านผู้ประกาศครับผมจ้องมองลงมาที่นาจาครับตัวเธอเนี่ยก็บอกว่ามันจบลงแล้วใช่ไหมเนี่ยเธอเนี่ยกำลังจะประกาศชัยชนะให้กับมอริแกนครับซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นว่าหงอคงนะครับผมยืนอยู่ที่กำแพงของสนามประลองครับหงอคงก็บอกว่าไม่สิมันยังไม่จบซะหน่อยนะมอริแกนที่เดินเท่ๆเฟี้ยวๆอยู่เนี่ยอยู่ดีๆตัวเธอนั้นเนี่ยก็ถูกแทงจากด้านหลังครับทำเอาเหล่าเทพนี่ตกใจเลยครับว่าโดนแทงกันได้ยังไงเนี่ยฮะมอริแกนรู้อยู่แล้วครับว่าเป็นฝีมือของนาจาครับเธอก็เหลไปที่ด้านหลังนิดนึงครับแล้วบอกว่าโอ้ย what the fuck อะไรกันล่ะเนี่ยนี่แกเนี่ยคิดจะต่อสู้กับฉันอยู่อีกหรือไงฮะมอริแกนหันหลังไปโจมตีใส่นาจาครับแต่ปรากฏว่าโจมตีวืดจ้าเพราะกลายเป็นว่ารู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยนาจานั้นก็อ้อมไปข้างหลังของเธออีกทีนึงแล้วล่ะครับมอริแกนเหลียวหลังหันมามองนาจาครับตอนนี้เราจะเห็นว่านาจาเนี่ยท่าทีมันแปลกไปครับผมหัวตั้งๆยังกับซูเปอร์ไซย่านะแล้วก็มีเสียงระบบของนาจาเนี่ยพูดออกมานะครับว่าโค้ดปลดปล่อยขีดจำกัดครับเราได้เห็นร่างใหม่ของนาจาแล้วล่ะครับโดยร่างนี้เนี่ยมีชื่อว่าร่างอาชูล่าครับบอกเลยครับว่าโคตรเท่โอ้โห นาจาคืออย่างเฟี้ยวนะครับผมมีหกแขนกันเลยทีเดียวเชียวนะแน่นอนครับว่าร่างใหม่ของนาจานั้นเนี่ยทำให้เทพที่ดูการต่อสู้อยู่เนี่ยตกใจกันไปตามๆกันครับแอเลสก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันร่างอะไรกันล่ะเนี่ยแขนขาของนาจาเนี่ยสามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ด้วยอย่างนั้นเหรอส่วนทางด้านผู้ประกาศครับแหมตอนนี้เปลี่ยนใจละจ้าไม่ประกาศชัยชนะให้กับใครทั้งนั้นครับเธอบอกว่ามันยังไม่จบนะเออมันยังเร็วเกินไปที่จะจบนะการต่อสู้นั้นยังอีกยาวไกลครับนาจานี่ตาแข็งจ้องเขม็งไปที่มอริแกนเลยครับมอริแกนก็ถามนาจานะครับว่าฮะอะไรกันวะเนี่ยแกเนี่ยสามารถงอกแขนขาใหม่ได้ด้วยอย่างนั้นหรือไงฮะแต่แกคิดจริงๆเหรือว่าการที่แกทำแบบนี้เนี่ยมันจะสามารถเอาชนะฉันได้นะมอริแกนกำหมัดจะพุ่งไปโจมตีใส่นาจาครับแต่เราก็จะเห็นว่านาจานั้นเคลื่อนที่เอี้ยวตัวหลบครับผมแล้วนาจานั้นก็โจมตีสวนกลับมอริแกนไปด้วยความรวดเร็วและรุนแรงครับโจมตีเข้ากลางหน้าอกเลยทีเดียวเชียวครับและประเด็นคือกูเห็นว่ามอริแกนนมใหญ่โจมตีลักษณะนี้จะเรียกว่าไงดี <laughs> โจมตีใส่อกหรือโจมตีใส่นมวะเนี่ยนะแต่นั่นนะครับการโจมตีของนาจานั้นรุนแรงมากมอริแกนเนี่ยกระอักเลือดเลยครับมอริแกนนั้นเนี่ยปลิวขึ้นบนท้องฟ้าครับนาจาก็กระโดดขึ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับผมกำหมัดแล้วก็ซัดหน้ามอริแกนอย่างจังไปอีกหนึ่งครั้งครับทำเอามอริแกนที่อยู่บนฟ้าดีๆเนี่ยทิ่มดีครับผมจมดินจมพื้นอะไรกันไปครับเป็นการโจมตีที่ทำเอาเหล่าคนดูเนี่ยอึ้งทึ่งเสียวกันไปอีกครั้งหนึ่งครับ นาจาค่อยๆลงสู่พื้นอย่างช้าๆและ slow motion ครับแต่ในขณะเดียวกันเราจะเห็นว่าแขนของนาจาเนี่ยมันก็ค่อยๆสลายไปกันซะอย่างนั้นครับแขนของนาจาที่ใช้โจมตีมอริแกนเนี่ยเออมันเหมือนกับว่าพังไปนะครับผมแต่นั่นแหละนาจาเองก็พยายามที่จะฟื้นฟูแขนของเขากลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านซัวเจ๋งกับตือโป้ยไก่วิ่งมาหาหงอคงครับแล้วก็บอกว่าพี่ยายเอ้าพี่มาแล้วเหรอเนี่ยแต่พี่ยายลองดูเจ้านาจานั้นสิร่างกายแบบนั้นเนี่ยมันแปลกมากเลยนะไอ้เจ้าหมอนั่นน่ะหงอคงก็บอกว่าเออตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าทำไมนาจาเนี่ยถึงมีสภาวะแบบนี้ครับหงอคงมีการนึกย้อนไปในตอนที่เขาเคยต่อสู้กับนาจาเมื่อครั้งอดีตครับหงอคงคิดว่าเมื่อครั้งนั้นเนี่ยการที่พวกเขาต่อสู้ยืดเยื้ออย่างยาวนานเนี่ยครับก็มาจากการที่นาจาเนี่ยมันสามารถฟื้นฟูตัวเองกลับมาได้แบบไม่หยุดกันสักทีนึงนะผมแขนเขินพังเดี๋ยวแม่งก็ฟื้นฟูมาใหม่อีกนะครับไอสิทธิ์น้องก็ตกใจนะครับว่าฮะจริงเหรอเนี่ยพี่ใหญ่พี่ใหญ่ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับเรามาก่อนเลยนะงอคงก็บอกต่อไปครับว่าในตอนที่เขาต่อสู้กับนาจาตอนนั้นเนี่ยในท้ายที่สุดนะเจ้านาจาเนี่ยมันก็เผยวิชาสุดยอดของมันออกมาเจ้านั่นเนี่ยเอาอาวุธทั้งหมดออกมาในคราวเดียวเลยและนั่นแหละก็คือร่างที่เจ้านั่นเนี่ยใช้โจมตีแบบเต็มกำลังนั่นแหละนะงอคงบอกครับว่ากับร่างกายที่นาจาต่อสู้กับมอริแกนในตอนนี้เนี่ยมันแตกต่างจากตอนนั้นอย่างสิ้นเชิงเลยซึ่งเราก็จะเห็นนาจานะครับผมแบบว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยว พนมมือนะครับผมเออแขนเขินเนี่ยงอกออกมาถึงหกแขนเลยครับนาจามองไปที่มอริแกนครับแล้วก็มีสัญญาณเตือนขึ้นมานะครับว่ายังคงตรวจพบสัญญาณมีชีวิตอยู่นั่นก็แปลว่ามอริแกนยังไม่ตายนั่นเองจ้ามอริแกนลุกขึ้นมาจากหลุมได้ครับแล้วเธอก็บอกว่าโอ้นี่สิค่อยดูเหมือนเป็นการต่อสู้ที่จริงจังขึ้นมาหน่อยนะนะแกคิดเหมือนกันไหมล่ะเจ้านาจามอริแกนก็เรียกว่าทำท่าทีปากดีปากเก่งนิดนึงครับแต่ต้องบอกว่าสภาพนี่ก็เยินอยู่นะโอ้เลือดโซกอยู่เหมือนกันครับเออปากกระอักเลือดครับชุดเกราะที่ลำตัวเนี่ยก็แตกร้าวนะทางด้านเอ็นมาร์ก็บอกว่าโอ้โหมันมีการสร้างความเสียหายอย่างมากมายเลยนะเนี่ยใส่มอริแกนนะครับส่วนทางด้านซูดครับพูดคุยกับเฮอร์มีสซูดบอกว่านี่เฮอร์มีสคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเล่าเฮอร์มีสก็บอกว่านี่เป็นเพียงการคาดเดาของเฮอร์มีสนะนะเฮอร์มีสเดาว่าร่างใหม่ของนาจาเนี่ยมันจะต้องแลกมาด้วยพลังชีวิตของนาจาเองเพื่อทำให้ร่างนี้เนี่ยมันยังคงสภาพอยู่ต่อไปได้ซึ่งเราก็จะเห็นว่าโอ้โห ร่างนี้เนี่ยคือแบบดูแล้วมันก็ไม่ค่อยจะสมประกอบสักเท่าไหร่ครับเราจะเห็นว่าขาของนาจาเนี่ยอยู่ดีๆมันก็แบบเปราะปริแตกออกมากันซะอย่างนั้นครับมอริแกนเห็นก็ทึ่งนะครับว่าเอ๊ะอะไรวะเนี่ยมึงเป็นอะไรของมึงมากวะเนี่ยซึ่งนั่นแหละครับผมไอ้เจ้านาจาขาแม่งพังเว้ยแล้วแม่งก็ล้มอยู่ตรงนั้นนั่นแหละนะ แต่นาจาครับผมยังปากเก่งอยู่ครับพูดใส่มอริแกนนะครับว่าเฮ้ยเป็นอะไรไปล่ะรีบเข้ามาสิรีบเข้ามาเลยแกเนี่ยกำลังกลัวอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอไอ้เจ้าเทพภายนอกเอ้ยนาจานี่หน้าตาดุดันมากครับแต่สังขารมึงไม่น่าให้เท่าไหร่นะขาเขอมึงก็พังเองซะดื้อๆนะครับผมมอริแกนเห็นแล้วมันก็ขำนะครับว่าโอ้นาจามึงก็ปากเก่งแต่สภาพมึงไม่ให้มึงเป็นอะไรของมึงมากเนี่ยนะและแล้วครับนาจานั้นเนี่ยก็ปลดปล่อยพลังออกมาอีกครั้งหนึ่งครับมีคำบรรยายบอกไว้ครับว่าหลังจากที่ตัวนาจาได้รับพลังอันมหาศาลจากหมัดของมอริแกนแล้วด้วยการใช้ความสามารถฟื้นฟูของตัวนาจาเองตัวนาจาเนี่ยฟื้นเก็บพลังทำลายล้างที่ได้รับจากมอริแกนเอาไว้ในร่างกายของตัวนาจาเองและพลังทำลายนี้เนี่ยตามปกติแล้วควรที่จะทำลายล้างพลังของนาจาไปภายในพริบตาแล้วเสียด้วยซ้ำซึ่งตอนนี้ตัวนาจาเนี่ยกำลังโอนย้ายถ่ายพลังงานแห่งการทำลายล้างนั้นไปที่หมัดของเขานั่นแหละครับนาจาเนี่ยตอนนี้ฟื้นฟูตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับผมแล้วก็รวบรวมพลังเนี่ยครับผมไปที่หมัดกำลังจะพุ่งไปโจมตีใส่มอริแกนนั่นเองครับทางด้านมอริแกนก็ตั้งท่ารอรับแล้วครับมอริแกนยิ้มนะครับผมไม่หลบไม่เลี่ยงอะไรเลยครับกะว่าจะสู้จะบวกกันแบบตรงๆซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยแหละครับมอริแกนบอกว่าเอาซี่มาเลยถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันเนี่ยจะโชว์ให้เห็นเหมือนกันถึงพลังหมัดของจริงยังไงล่ะทั้งสองฝ่ายนั้นกำลังจะใช้พลังเต็มขั้นพลังสูงสุดที่เขาจะใช้ได้ในตอนนี้เพื่อทำการจบการต่อสู้แล้วล่ะครับนั่นแปลว่าการปะทะกันในครั้งนี้เนี่ยตอนหน้าเราก็จะได้รู้ผลการต่อสู้ของคู่นี้แล้วล่ะครับคือนาจาจะเรียกว่าไงจะน่าชมก็น่าชมจะน่าด่าก็น่าด่านะผมคือมันก็ดูแบบเออมีอะไรที่แบบว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะเออมีอีกร่างหนึ่งอะไรแบบนี้ครับแต่ประเด็นคือไอ้ร่างใหม่มึงนี่ก็ <laughs> เหมือนจะเฟี้ยวแต่เฟี้ยวไม่สุดนะครับเออแม่งแบบแบกรับพลังมอริแกนไม่ค่อยจะไหวนะผมแต่นั่นแหละเดี๋ยวตอนหน้าเราก็รู้ผลแล้วล่ะครับไปรอดูกันในตอนต่อไปแล้วกันครับว่าในตอนหน้านั้นครับท้ายที่สุดแล้วชัยชนะจะเป็นของใครกันแน่ระหว่างนาจาหรือมอริแกนครับ